วันนี้งานศพ
สวัสดีครับเฮฮาบรรดาเราวันนี้พวกเรา หลายๆคนนะครับ มาปิดทองที่วัด ในสองวิหารสมุทรปราการอยู่ใกล้บ้านอาจารย์สุโข เราเลยคิดว่า เอ๊ะ เราแวะไปเซอร์ไพรส์อาจารย์สุโขดีกว่า แล้วว่าเดี๋ยวจะเอาทองไปให้ครูอธิษฐานจิตแล้วเราจะมาปิดทองแทน เอ้า ข้างหลังเด็กๆบูมสน บูมสนหน่อยดิ
โอ้โห เสียงผมไม่ไหว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปบูมให้ครูที่บ้านดีกว่า
เด็กมากเลย <laughs>
เดี๋ยวดูกัน อาจารย์โขรอแป๊บนึงครับเราจะมาครับ
เด็ก เด็กเด็กบอกเด็กเด็ก
กว่านี้อะไรวะ
นี่ถือว่าฟื้นไหว
นี่ถือว่าโอเคแล้ว
จุฬา
แต่ครูไม่ได้ไปกับเขาครูให้ลูกน้องเก่าเขามาพาไป
ไอ้ ไอ้แหววมีเบอร์หมอ กรเวชหรืออะไรวะ ที่ดูแต่
นรเทพ
ได้ไงที่เนี่ย ที่ทำอย่าให้พวกนี้ไปคุย
ครูไม่เอาอย่าไปยุ่งเขา
อายุอะไร
เดี๋ยวความลับแตก
แกเรียบร้อยมาก
ว่าเราไม่ผ่าเพราะอะไร เพราะเราบอกเขาแล้วว่าเราหมุนเงินไม่ทัน
ไม่เห็นจะมีอะไร
จริงๆก็จะให้พักก่อนให้เว้นระยะไปก่อนดีกว่า
กินคงเบิกได้หมดอะ การเบิกข้าราชการเนี่ยนะฮะเบิก
ครูอย่าให้ไอ้เก้งมันผ่าน
เขาก็บอกว่าเบิกได้
รักษาพยาบาลเนี่ย
รู้ดี
ข้าราชการทั่วไปมันก็เบิกได้เท่านี้
ครูอย่าให้ไอ้เก้งมันผ่านนะครับ
ไอ้เก้งอะ
อ๋อเก้งเหรอ
เก้งครูไปหาประจำ 104
เก้งเขาผ่าด้วยเหรอฮะ
กาด้วยหมอกระดูก
อาจารย์อยู่ที่นั่นแล้วครับ
อยู่ไหนพระประบุตร
หมอเก้ง
ที่
ฐานผ่านศึก
ฐานผ่านศึก
หาพันศึก
ฐานพระศึก
หมอเก้ง
ไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
เก้งอยู่ห้องเดียวพี่307
102 102
พอดีอยู่ใกล้ๆก็เลยเอ้ยคิดถึงพวกเราอยู่รวมตัวพอดีก็เลยแวะ
จ้า
อ๋
มาหาครูดีกว่า
อ ยังดูนะเอ๊ะ ปกติก็จะมีชุดหนึ่งที่ประจำ96นะ 96พวกนักฟุตบอลเลยนะ
<laughs> ก็
7-8 คน ชุดใหญ่ ปีนี้ที่พ่วงมาก็มีกัปตันอยู่คนหนึ่ง กัปตันก็105 106ไม่รู้ กัปตันทั้งบินชื่อจริงที่อะไรไม่รู้กัปตัน
กัปตันการบินไทยเรียกเขากัปตันกัปตันไม่รู้ชื่ออะไร
เขาเรียกกัปตันตลอดก็จะมาทุกปีอีกคนนึงตามมาตลอดเวลาคือตึ้ง
เออ อืม
แต่คราวนี้ตึ้งไม่ได้มา
อ๋อไอ้กัปตัน105
ตอน 105
กัปตัน 105ใช่กัปตันเล่นบอลชอบ
ชื่ออะไรวะ ชอบเล่นบอลตอนนี้ยังเล่นบอลอยู่เลยโสด
ยังเล่นเป็นโสด
ไม่มีเมียสักที
เด็กสุพรรณบุรี รูปร่างอย่างดีแล้วตายยังเล่นได้อีกนาน
ปีนี้ตึงไม่ได้มา
ตึ้งไม่ได้มา2 ปีแล้วนะ แต่ส่งไลน์ทุกวัน
รู้จักแต่ไอ้เฮียตึงตึงตึงนี่ใครวะตึงนี่ใครอ่ะ ตึงมีแต่ไอ้เฮียตึงครับ <laughs> เราเรียกกัน
นี่โทรศัพท์
ไอ้ตึงนี่มันเด็กสวนนนท์นะครู
ใช
แต่มันไม่ยอมกลับทำไมครูไม่ไล่กลับไปสวนนนท์นะ
่ ค่อนทีมแล้วสวนโดดนะครับ
เยอะไหมสวนนนท์สมัยนั้น
ใครมันจะไปไว้อย่างนี้
เออนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ต้องใช้เขาเป็นเข่งพี่
แต่ครูไปบุกเบิกสวนนนท์แล้วก็สวนสมุทร
สวนสมุทรนี่แน่นอน
ใช่ไหม
สวนสมุทรค่ะสวนสมุทรตั้งแต่
100% นะฮะ
บุกเบิกอ่ะใช่ไหมเออ
เวิ้งน้ำไม่มีอะไรเลย
นี่มีเวลาผ่านไปดูจะสวยมาก
ที่ครูทำอัศจรรย์อะไรไว้
ผม
เออ
อาจารย์จำได้ผมเอาหนังสือพิมพ์สยามกีฬานักข่าวสื่อมวลชนไปแข่งกีฬากับพวกครูอาจารย์ไง
เออ เออเห็นไหม
นี่แหละตอนผมอยู่สยามกีฬาไงไปที่สวนนนท์ด้วยสวนสมุทรด้วย
ใช่ ใช่
แล้วพออาจารย์คุณทรัพย์ไปอยู่สวนชนผมก็เอาไปสวนชนอีก
ไปด้วยไป เหมือนกัน
พี่ก็ไปพี่ก็ไปด้วยสูงสุด
สวนชนก็ไปเตะ
มีคนเดียวที่ไม่อินกับการสร้างโรงเรียนนะ ก็คืออาจารย์ภูมิศักดิ์ เสร็จแล้วแกไม่เคยไปโรงเรียนไม่เคยเรียนทั้งสิ้น
อาจารย์คุณทรัพย์
แต่นอกนั้นเนี่ยเป็นเบ้าเดียวกันหมด อาจารย์วีระอาจารย์ประจงครูเนี่ยมาด้วยกันแต่
อาจารย์วีระก็ไปอยู่รังสิต
หลังติดแล้วก็ไปอยู่สวรรค์
อ่า
ท่านหนึ่งใช่ไหม
ไปอยู่สวรรค์
ใช่กระเปีย
อายุสั้นนะ
ใช่ครับ
หมดบุญ
อ่อนครู 2ปี
หมดกรรมครับบุญเยอะ
เออ
ไม่หมดกรรม
ใช่นะ
แต่นักกิจกรรม
คนไปเร็วอะครูว่า
หมดกรรมครับ
หมดกรรมใช่
เราสนับสนุนผลักดัน
ตอนนี้ก็
แม่ครูเท่าไหร่รู้ไหม
ตอนนี้
นี่
แม่ครูอะ107 ปี
โอ้โห
พัดลมที่ผมทำ
107ปี
อืม
นี่ไง
ตอนนี้ก็อาจารย์อ้อย
อ๋อพัดลมใช่ไหมฮะ
พัดลมผมเป็นคนทำ
ก็ดูแทน
นะ
ผมเป็นคนทำพัดลมเสมาเนี่ย
ไหน
พัดลมที่พัดตัวแรกของประเทศไทย
อ๋อ
เธอเหรอ
มีคนมาถามอะไรบอกพัดลม
เธอทำใช่ไหม เธอใช่ป่ะ
ครับ
พัดได้ไหมได้
โต 106 เนี่ยครับ
ผมเหรอครับ
ครูเป็นคนอุดหนุน
นะไอ้โต 106 เนี่ยเรา
ใช่จำได้
ผมไม่รู้ว่าใครซื้อตรงไหนเพราะว่าผม
เป็นคนทำ
จำได้ที่เรา
คนแรกที่
ไม่ได้ทำ
ไปงานศพ
วัดอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ที่วัดอะไรอะ
อาจารย์
ที่ว่าถามว่ามีไหมเพราะเราเห็นว่ามันเก๋อยากได้ไงบอกมีแล้วแบบเปิดจากท้ายรถ
อาจารย์อะไรอาจารย์อะไร
อาจารย์วิทยาศาสตร์อาจารย์
รุ่น 102ใช่ไหม
เปิดจากท้ายรถถ่ายให้อ่ะ
106ไม่นี่ร้อยอะไร
106
606 106ผมจำไม่ได้หรอกเดี๋ยวนะ
106เหรอ
เธอไม่ได้คิด
ที่วัดน่ะไปงานศพใครไม่รู้
เธอไม่ได้คิดเอากำไรครูเลย ดูที่ปกติชอบกันนักหนาอาจารย์ที่ก็อยู่กับอาจารย์ชวีวันอ่ะ
ถวายพระหรือไงแล้วเราเห็นเข้าไง
อ๋อ อาจารย์ชวีวัน บ้านเดี๋ยวนะพี่ลูกเก้าหัวลูกอาจารย์ชวีวัน
เออไอต่อ
เออต่อพี่ต่อ
พี่ต่อพี่ต่อ
พี่ต่อรุ่น95
คุณต่อ 95
เก้าเออ 95เออนั่นแหละ
หนูเซ็นสมุดเยี่ยมให้อาจารย์หน่อยเล่มบนสีฟ้า
เล่นบนสีฟ้า
มีสมุดเยี่ยมด้วยเหรอครับ
เอา
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นเรื่องเป็นราว
โห
เธอดูรูปเดี๋ยวดูรูป
เซ็นแล้วก็ลงรายชื่อไปทุกคนพี่
โอ้โหเลยดิ
ชุด สุดท้ายของสวนกุหลาบก็คือ
หนูเปิดดูเหรอ
นำโดยอาจารย์พระกาวดี
ในข้างไหนโทษนะคะโทษนะคะ
อ่า
สวัสดีอาจารย์อะไรอะห้า
เดี๋ยว
เนี่ย
หกคนอยู่
หนูเปิดกลับไปก่อน
ต่อกันไป
สองคนแรก
ชั่วโมงกว่าไม่ยอมกลับถ่ายรูป
อ๋อ
สองคนแรกสองคนแรก
กันอยู่นั่นนะชมพูปลาได้ไหมเลย
อันนี้คุณ
ใช่
อะไร
หมอนู่นน่ะน่ะ
เอาคุณหมอ
คือหมอมาหาไม่ผิดบ้านแน่
คุณหมอที่ดูแล คุณหมอที่ครูโทรปรึกษาเมื่อวานเขาจะผ่าตัดแล้วแกห้ามไม่ให้แกบอกอย่าทำอย่าทำ เนี่ย หนูเปิดให้หนูเซ็น
ดูเองดูเอง
เปิดไป
เปิดเปอร์เซ็นต์นะ
อีก
อาจารย์ผู้หญิงนั่นเป็นคนชอบแกะชอบ
โอ้โหหลายคนนะเนี่ย
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ นี่ขึ้นหน้าใหม่นี่เลย
ดีดีดู
ครับผม
10อะไรอะ
พักพวกเรียนก่อน
ขึ้น ไปที่ใหม่
17 มกราขึ้นเลย 17 มกรา
อาจารย์ก็ต้องไปดูงาน หมอฉีดที่กับ
อ่ะเขียนกันเลยลงชื่อพร้อมกัน
เน้นที่สุดเลยเป็นที่
อีก เอ๊ะก่อน
ก็พี่เป็นก่อนเอาเลย
ถ่ายหน่อย
เป็นศูนย์รวมสารพัดอย่าง
พี่ แล้วก็
ไปเขียนไม่ดิแก้วเขียน
เลย ตรงนั้นตรงนี้
เดี๋ยวสุดท้ายครูครับ
ที่กว่าเท้า
ไม่เขียนเขียน
อีกอย่างหนึ่ง
เขียนอวยพร
พรุ่งนี้วันเกิดผมมาขอพร
โอ้
อ๋อ
มาขอพรมาขอพร
ถึงถึงว่าถึงว่า
เป็นขวัญใจของสวนกุหลาบกราบมาเท่านั้น
เดี๋ยวก็อยากมา
ถึงว่า
ร่ำรวยมันไม่รวยกว่านี้เราอยู่ขนาดนี้อยู่ได้แล้ว อยู่ได้นะขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตนะสมความปรารถนาคิดถึงพ่อเธอตลอดโอเค
สาธุครับ
ถือเป็นครูคนหนึ่งนะ
อ้าวพ่อ ก็ให้เขาให้ไป
เออ
ได้
เลี้ยงเพื่อนๆวันเกิด
ได้พรวันเกิดแล้ว
อ้าวเฮ้ย วันเกิด
อุ้ยไม่เป็นไรครับ
เอาไปเลี้ยงเพื่อนๆเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคนละชาม ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวไม่พอ
วันนี้หวยออกด้วย
โอ้ไม่
เพื่อนๆมีคนเดียวครับที่เหลือน้อง
ไม่ทันซะแล้วจะดูเลขท้าย
เออหวยออก
หมดเลยครับ
<laughs> 865
สวัสดีถูกหวยแล้ว
865ครับ 865 ไม่ทันแล้ว
ออกป่ะไม่รู้
เพื่อนมีคนเดียวครับที่เหลือรุ่นน้องหมดเลยครับ
หวยออก บ่าย 3:30นี่
ออกแล้วด้วยโอ้ 865 ไม่ทันแล้ว
แล้วรุ่นอาวุโสที่สุด
ที่กี่โมงฮะ
98
โอ้ยยังเดี๋ยว 3:30 3:30 สองตัวจะออก
ปีนี้ผม 64ครับ
64
64 ปี
อันนี้รุ่นแรกปะคะ
ไม่หรอก ลูกศิษย์รุ่นแรกอายุประมาณ80
โอ้
ประมาณนั้นบางพลีราชบำรุง
เขาเป็นครูหนุ่มไงฮะ
แต่เจอครูตั้งแต่สมัยผมอยู่ประถมเพราะว่า
เออ
เพราะฉะนั้น
ตามพ่อไป
พ่อ
ครู
ฟุตบอลไง
กับลูกศิษย์จะอายุห่างกันไม่เท่าไหร่หรอก
เจอครูตั้งแต่
อยู่ห่างกัน4 ปี
อ๋อ
บางพลีราชบำรุงเป็นครูตั้งแต่06อ่ะ
อ๋อ
ในรุ่นแรกที่ยังจำชื่อได้คือพลตำรวจเอก ดูสิ
อะไรพรหมเมตตาเหรอ
ไอ้สุวิราชนี่หลัง
สุวิระ
ดูสิสุภวุฒิสังออง
อืม
ก็เปลี่ยนชื่อจากชื่อศรีสะเกษแต่เดิมนะเป็นนักฟุตบอลด้วย ศรีสะเกษสังอองรุ่นแรก อายุอ่อนกว่ากัน 4 ปี
อันนี้ห้ามทิ้งนะไม่ใช่ตู้เป็นชั้นต่อกัน
นักบอลที่คุณประทับใจสุด มีไหมหรือว่า
มันก็ดีทุกคนนะ
เอ่ยชื่อไม่ได้ <laughs> เพราะมัน
ทุกคนนะทุกคนทำด้วยใจ
เอ่ยไม่ได้เอ่ยไม่ได้
ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นนักฟุตบอลของสวนกุหลาบครูต้องการตรงนี้มากที่สุดเลย
ทุกรุ่น คือ
เนี่ย
จิตวิญญาณเหรอ
จิตวิญญาณของความโรงเรียนของฉันฉันต้องอย่างนี้ สร้างหรือครูจะฉีดยาเรื่องนี้มากที่สุด และอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ลงมาสนามกลับออกมาต้องได้เพื่อนเพิ่มอีก11 คน
อ่า
ต้องมีเพื่อนไม่ได้ไปฆ่ากันตายในสนาม
อืม
ใช้ปัญญาชี้จะเพชรมันจะชี้สมองไปตามเหตุสังเกตเหมือนกันเฮ้ยคิดตรงนี้เยอะๆนะ
รู้ดื่มน้ำไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
มีแต่น้ำเปล่าเลี้ยง
ไม่เป็นไรครับครู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครู
ผมเหมือนการนอนครับ
เพราะผมไปเยี่ยมน้องๆที่ นักบอลเขาบอกเฮ้ยตอนนี้พวกมึงอยู่สบายมากแต่ถ้วยไม่มีเลยว่ะสมัยกูเนี่ยโคตรลำบากแต่ถ้วยตามโรงเรียนเอาไงเนี่ย <laughs> ด่ามันก็ด่าเฮ้ยตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเอาวิญญาณสุขลาขึ้นมา
มันยึดหมดอะยึดห้องพระครูนะฮะยึดบ้านตำแหน่งครูเนี่ยนักกีฬาทั้งนั้น ครูไม่ต้องอะไรอยู่กันเต็มไปหมด
ห้องพยาบาลก็ไม่นอน
ห้องพยาบาลนอนหมดทุกอย่าง
อาจารย์ก็เอามุ้งไปกลางนอน
เอามากลางนอนที่ไม่มีอะไรจะเท่าพวกรุ่นพวกเธอหรอก
มันมีที่นอน แต่ผมจำได้คือว่าที่ให้เพื่อนๆเอาข้าวมาคนละถุงกับไข่คนละใบอะ
เป็น เออใช่นั่นแหละ
มาให้นักกีฬากินเพราะไม่มีอะไรกินกัน
ไม่มีอะไรกิน ช่วยนักกีฬานะ ข้าวมาถุงหนึ่งไข่มาฟองหนึ่งนะ
เออ
มันช่วยป้าเสาธงไปพูด ครูเล่าทุกครั้งเลยนะ เมื่อสักปีที่แล้วหรือไงไม่แน่ใจต้นปีครูเดินผ่านหน้า แล้วเอ็มพายปากคลองตลาดนะ สวนด้วยคนจีนคนคืออายุประมาณ70-80ประมาณนั้นแหละ ก็หยุดนิ่งมาบอกว่า อาจารย์สุโขใช่ไหมครับบอกใช่ครับอ๋อ
อืม
ทำไมรู้จักล่ะ รั้วบ้านผมติดกับโรงเรียนครับด้านหลัง
อ
ผมชือบฟังอาจารย์พูดวันจันทร์มาก
ม
พูดเยอะผมชอบฟังอาจารย์พูดวันจันทร์มาก
<laughs>
วันจันทร์เป็นวันที่ครูเป็นคน คุมเสาธงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นใครอ้อไอ้นั่นอีกคน
พูดถึงไข่ท่านเบื่อไข่ต้มที่จะกินไข่พะโล้
หมอ หมออยู่ที่ หมอบูรพา
เดี๋ยววันแก้ว
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการพยาบาลดูแลพยาบาล
แอดไม่ว่างเหรอ
อืม
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้วก็โทร
สี่ห้าหกเซ็น
เอ้ย
มานะ
เลยไม่เป็นไร
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์
ค่ะ เขียนชื่อไว้หมดเลยก่อน
บอกว่า
พี่เซ็นเอง
เซ็นไว้ดีกว่า
ผมจำไม่มีลืมหรอกครับ
เออเอาลายเซ็นดีกว่า
คุณครูนำร้องเพลงโรงเรียนตอนเช้าบรรดาเราอะ
ไม่พอขึ้นหน้าใหม่ลูก
อืม
แก
ขึ้น
ครับ
ผมจำไม่เคย
ข้างใหม่
เขียนคนเดียวแล้วก็เซ็นแล้วก็
ลืมครูร้องเพลงนี้ไง
หลายๆคนผมเขียน
เซ็นก็จะไม่พอขึ้นหน้าใหม่ก็ได้ขึ้นข้างใหม่ก็ได้นะ
เอาไว้ฮะอันนี้ชื่อพอครับ5 คนเขียนคนเดียวพอครับ ได้เผื่อใครมาเยี่ยม
ใช่ ส่วนมากเวลาเข้ามาก็เขียนคนเดียวแล้วก็เซ็นชื่อ
ครับครับ